ทุกคน
ไปส่งอยู่ที่ค่ายบ้านตะตึงด้วยก็เดี๋ยววิ่งไปส่งเลยไปหน่อยเดียวถึง นอนไปเนี่ยครับ
สวัสดีครับพี่ <laughs> ขอรีวิวหน่อยนะ <laughs> ฝั่งนี้เขาเกี่ยวละไอ้ปั่นไร่เท่าไหร่ครับพี่
150
150น้ำมันก็ของตัวเองใช่ไหมครับ
มันเจ้าของนา
อ๋อน้ำมันเจ้าของนา150นี่นะครับทุกคน รถปั่นนาฝั่งโซนสมุทรปราการครับ บางบ่อบางสะทงครับผม ก็ทำนาเยอะไหมพี่แถวนี้ครับ
เยอะนะของผมคนเดียวก็เกือบ100แล้วล่ะ
ฝั่งถึงนู่นเลยไหมพี่
ครับถึงบนนู้นเลย
ครับ เมื่อก่อนผมก็อาชีพผมขับรถเกี่ยว
อยู่ฝั่งนู้นนะเยอะฝั่งเกาะแก้วฝั่งนู้นนะเยอะ
<laughs> ครับ แต่รถตียังไม่เคยขับ ขับแต่ล้อยาง
อ่า
ผมเป็นคนอีสาน ก็เมื่อก่อนก็ ปั่นนาอยู่โอ้ย
แถวนี้ล้อยางลงไม่ได้หรอกจม
ครับ ผมเกี่ยวข้าวอยู่โซนฝั่งนู้น ฝั่งลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีฝั่งนู้นครับ
ปลาดุกบานเลย
อืม
เครื่องอะไรพี่ครับ8 สูบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่โอ้ ใช่ P11 ไหมพี่ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เครื่อง8 สูบนะครับทุกคน
เครื่องรถบัสเนี่ย
ตัวนี้ไม่น่าใช่นะ P11 มันอีก
น่า
เป็นฮีโน่ที่สุดไม่รู้
ตัวหนึ่ง
เหรอ V8 ไหม
เนี่ย
น่าจะ V8 ครับเพื่อนๆ น่าจะ V8 ครับทุกคน พอแต่ฟังเสียง <laughs> ฟังเสียงดูๆครับเพื่อนๆ นี่ครับเทอร์โบ2 โลครับทุกคน
มีคันดูนี่อีก10 สูบ
โอ้อยู่โซนไหนครับพี่
เนี่ยแหละ
เหรอ
เจ้าเดียวกัน
อ๋อครับ ผมไม่ค่อยเข้าลานพี่ผมขับเทรลเลอร์ผมชอบนะอาชีพนี้ <laughs> ก็มีพี่ๆเพื่อนๆผมก็นำไปรีวิวฝั่งสุพรรณนะ ไปงาน งวัด
ฝั่งนู้นน่ะเยอะฝั่งนู้นเขามีชมโชว์รถด้วย
งานวงงานวัด ใช่ครับพอเมื่อก่อนรู้จักกันแล้วก็ เลิกกิจการครับ
ครับ
ขายทิ้งหมดก็ แยกย้ายกันครับเพราะรถมันเยอะพี่ไปต่อไม่ไหว
เดี๋ยวนี้น่าจะกลับมาดีแล้วล่ะเพราะข้าวราคาแพงแล้ว
ครับ ใช่แล้วฝั่งบ้านผมมันทำปีละครั้งไงพี่แถวบุรีรัมย์แถวอะไรฝั่งโน้น
ข้าวขึ้นมา10,000 กว่าแล้ว
ก็เลยสู้ไม่ไหว
อ่า
ถ้าวิ่งก็วิ่งไปไกลแล้วก็รถภาคกลางมันเยอะครับ ก็รถ บางบ้านก็เอารถไปจาก ฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่โซนเนี้ยขึ้นไปเยอะ
ใช่ ก็ไปอยู่แถวๆบ้าน อูอะไรพี่ ไอเนี่ย
โชคขวัญชัย
อะไรครับ
โชคขวัญชัย
โชคขวัญชัย อูอยู่ฉะเชิงเทราครับ
อยู่ฝั่งนิยมนู่นแหละ
นิยม
ฝั่งนู้นนะครับ ไอ้ข้างอบตมั้งก็เลยอบตไปไหนตรงนั้นอบตมั้ง น่าจะใช่
ครับ ผมเคยไป นานแล้วนุ่น ไปถ่ายฝั่งข้ามทางรถไฟไปนู่น ไอ้ของอะไรสมพวกสมคิดว่าอะไรฝั่งนู้นใช่ครับ รถเกี่ยว ราคาดีไหมพี่ข้าวอ่ะ
ปีนี้ดีนะปีนี้หมื่น ออกจากนาก็หมื่นแล้วขั้นต่ำอ่ะ
อ๋อครับ โอ้ราคาดีนะพี่ฝั่งนี้
ใช่ใช่ครับ
ราคาดีถ้าฝั่ง ไปฝั่งนู้นนะฝั่งชัยนาทฝั่งอะไรเขาเจ็ดอยู่ เจ็ดกว่าครับ
ไม่น่าแล้วเราต้องหมื่นฝ่าแล้วตอนเนี้ย
นะ
ปีนี้นะ
ครับ แต่เขาบอกว่าราคาดีนะแต่ไม่รู้ว่าหมื่นกว่าหรือ
หมื่นต้องไงต้องขึ้นหมื่นอยู่แล้วหลักหมื่นอยู่แล้วครับ
ครับ เอาไปลงไหนข้าวแถวนี้ครับ
นี่ลงไปลง บางทีก็เจริญทรัพย์บางทีก็ใกล้ๆเนี่ยแหละพวกลงสีฝั่งนู้นนะครับ
ครับ ราคาดี เห็นเกี่ยวไปแวบๆปันแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> จะเอาต่อแล้ว
เกี่ยวไป
ครับ
วันพุธที่แล้ว
ครับ นี่ครับโซนกรุงเทพครับทุกคนใครว่าไม่มีทุ่งนานี่มาดูได้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่มีแค่โรงงานไม่ใช่มีในเมือง
หลายเขตน้อง แถวหนองจอกยังมีหนองจอกลาดกระบังยังบานอยู่เลยทั้งนา
ใช่ครับ ใช่ครับไม่กะบางนาพี่ข้างมอเตอร์เวย์ <laughs> ยังมีเลย
อืม
ข้างหลังกิ่งแก้วครับ
ไอ้นี่มันภาษีที่ว่างเปล่ามันแพงด้วยเขาปล่อยเช่าไว้ทำหมดเลยเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปขอเช่าอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วข้าวราคาแบบนี้ด้วยคนก็กระตือรือร้นทำกัน
ครับไอสนามบินก็มีบาร์เลยเป็นวงเลยตรงนั้นตรงแยกครับ
ใช่ใช่ใช่
ผ่านไปผ่านมาชอบดู บางคนก็ลืมอาชีพทำนานะพี่ <laughs> ก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้เนาะ
โอ้ทำ
พอทำได้ก็ทำไปเถอะครับ
สบายสุดแล้วทำนาเนี่ย
ใช่ครับ พี่เขาบอกว่าทำเป็นร้อยไร่นะครับนี่เกือบร้อยนะครับ หลังเทศบาลบางพลีหน่อยครับ ผมก็ขับรถอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้เข้าลานมาเจอพี่เขาก็เลยมาดู คนเคยชอบครับเพื่อนๆ <laughs> ละไม่ได้ครับ ก็นานแล้วครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเพื่อนๆ คนดูเยอะนะพี่มานานๆทำทีอะครับ <laughs> คนดูเยอะ แต่ไม่ค่อยได้ลงครับไม่ค่อยมีเวลา
ไปฝ่าเราไป
จอดไว้ตรงนี้นะ ได้ไหมหรือเดินหน้าไปหน่อย
เดินหน้าไปอีกหน่อยป่ะ
พี่เขาจะขยับรถไปเก็บแล้วครับเพื่อน เนียนๆเลยครับทุกคน นี่นะครับวิวในเมืองครับเพื่อนๆ มาเที่ยวเล่น
โอ้ฝั่งนู้นเยอะพี่ฝั่งมอเตอร์เวย์ฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ครับ ผมไม่ค่อยผ่านพี่ <laughs> นานๆจะผ่านทีฝั่งนู้นครับ โล่งหมดแล้ว นี่พี่เจ้าของนาครับ ไม่ค่อยมีเวลาพี่อยู่แต่บนเทรลเลอร์ครับก็ <laughs> กินนอนอยู่บน
ไอ้นี่เขาก็ชอบมาถ่ายเล่นในคนที่ชอบคนที่สอนขับอยู่อะสอนขับเทรลเลอร์ใครชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
รถ ครับ จันโชค
อ่า
โชค นี่ถ้าผมลงคลิปพวกรถเครื่องจักรกลการเกษตรพี่คนดูเยอะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทำกันรุ่นใหม่ๆทำสวยนะเดี๋ยวนี้เป็นหัวแอร์
แป๊บๆเป็นหมื่นครับ ใช่ ใช่ แล้วผมไปลงของยังไปอู่ไทยเจริญเลยครับนนท์ใส่น้อย
อ่า
<laughs> ไปกลับรถหน้าอู่นั่นแหละ ครับ
เดี๋ยวนี้ต่อเป็นหัวแอร์เอาไว้โชว์กันด้วยออกงานโชว์กัน
แล้วพี่ฝั่งลพบุรีเขาก็ออก
อ่า
โอ๊ตเจริญออกเป็นคอมมือสองครับออกมาใช้เขาเลิกเล่นนานแล้วแหละตั้งแต่รุ่นพวกผมนี่แหละแล้วขายแยกย้ายกันนั่นแหละเขาเริ่มเล่นใหม่ครับ
ใช่ใช่ครับ แต่น่าจะกลับมาดีแล้วล่ะถ้า
สวยๆทุกวัน ใช่ครับ
ราคาเปลี่ยนถ้าข้าวราคาดีนะ
ใช่ครับ นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ใครชอบใน การเกษตรนะครับ สวัสดีครับผม